เอาเลขตารางบ่จ้ะ
เลขหลัก
ให้ซื้อแบบไหนค่ะ
ซื้อคือซื้อตามหลักของมันละผู้ใดว่าได้หลักใดมากก็ซื้อตามมันละ มันก็สี่คู่ ว่าแม่นว่าไปซื้อว่าล่ำยามจ้ามันจะมีเงินซื้อจั่งใด
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อจ่อยก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อจ่อยครับ
ครับสวัสดีครับพ่อจ่อยครับ เลข เลขล็อกเลขตารางมาแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
เอฟ ซี ทำหาเยอะเนาะ
อืม ที่ว่ากี่กี่ตัวยี่สิบแปดตัวใช่ไหมพ่อ
ยี่แปดตัวบ่แม่นว่าซื้อเบิดทั้งยี่แปดตัวดิบางคนก็ซื้อเบิดยี่แปดตัวไปเอากำไรมาจากไส
อืม
ไปเอาทุนมาจากไส
ครับ
บางเทียนบ่ถือก็ได้ยี่แปดตัว
หาเลขวิ่งมาจับบ่จ้ะ
หาเลขวิ่งเลขวิ่งบ่จ้อยหากับหกงวดนี่ อันบ่มีสองตัวนี่บ่ต้องเล่น พ่อจ่อยบอกไปเลยว่าว่าต้องเล่นเลย
หือ
คันบ่มีหากับหกบ่ต้องเล่นเลข
เออ
อืม
งวดนี้ใช่ไหมพ่อ
อ่าบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งว่างหันศูนย์กับหนึ่ง
วิ่งห้าห้ากับหกอืม
งวดมึงหนึ่งหัน แต่ยังว่าศูนย์มันมาหลายมันสิบ่มาก็บอกแล้วว่ามันสิบ่มา มันก็บ่มาอีหลีศูนย์งวดมึงหนึ่งหัน
อืม
ครับผม
มันก็คือหางวดหามาหลายๆนั่นล่ะ หามาเจ็ดอาจารย์ว่างหันศูนย์มาเจ็ดอาจารย์ มันก็บ่มา ก็ยังว่ามันสิพัง
ครับ
ไปน้ำก้นกันอาลาลามันก็พังบึ้มเลยล่ะ
งวดนี้วิ่งคือห้าหกใช่ไหมครับพ่อ
หากับหก
โอกาสมาด้วยกันมีไหมครับพ่อ
มันโอกาสมันมาเหมือนกันมันบ่มีแต่ว่ามันมาบนล่าง โอกาสมาบนล่างนี่หลาย
อืม ครับ
เลขซุ่มนี่ เพราะว่าคันบ่มีซุ่มนี่มันก็เล่นบ่ได้หนึ่งเขาก็เบิ่งใส่หลักมัน
ครับ
หลักหามีตัวใดแน่จังซี่ล่ะ แล้วก็หลักหกมีตัวใดแน่คันสิเล่นตามหลักน่ะตามเลขหลักพ่อจ่อยที่พ่อจ่อยเอามานี่ ที่เพิ่นให้พ่อจ่อยมานี่ ก็ต้องเล่นไปตามหลักครับบ่แม่นว่าเล่นมาล่ามจามจ้าไป คันบ่ถือแล้วก็เครียดก็สูน คนเฮามันก็คือคนนั่นล่ะ
อย่าห้ามศูนย์นั่นบ่
ก็ซั่น เออก็ซั่นเขาบ่ใส่ชื่อว่าคนหรอกครับ
คือไม่มีในนี้อย่าซื้อขันผู้ใดฝันได้ตัวใดก็มาเบิ่งไว้เนาะค่ะ
กัน เอฟซีพ่อจ่อยที่ฮักพ่อจ่อยหลายๆนี่บ่มีคนโง่หรอกครับ
อ่า
เอฟ ซี ของพ่อจ่อยนี่สลาดเบิดแล้วครับเดี๋ยว
อืมเพราะเขาถูกเลขกับพ่อจ่อย
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่าเขาสลาดแล้วเพราะว่าหนึ่ง แล้วเขาก็บ่ฟุ่มเฟือยบ่ บ่อันนั้นจักจางคือ พ่อจ่อยวางได้ก็คือตามนั้น
เป็นเลขตารางที่เจ๊ส่งมาให้ใช่ไหมครับพ่อ
เลขที่สิเล่นได้นี่ก็คือเมื่อวันที่สิบห้าสิบหก พ่อจ่อยนี่ให้เล่นสองคู่เท่านั้นครับ
อ๋อต้อง
ให้เล่นสองคู่เท่านั้นบ่ต้องไปบ่
มันจะมา มันจะมาวันที่สิบห้าสิบหกเหรอครับพ่อ
อ่าบ่ต้องไปเล่นหลายครับก็บ่ได้จับใส่ตัวอื่นจับใส่เลขวิ่งเลขแล่นพ่อจ่อยนี่ละห้ากับหกนี่แหละ
อ่า
ก็ได้สองคู่ วางหัน วางหันเลขเขามาสะดุด ในประจำปีนี้หัวแตะสะดุดงวดเดียวงวดมึงหนึ่งเลขเขามาศูนย์
ครับ
เลขพ่อจ่อยมาหนึ่งกับศูนย์พ่อจ่อยเลยปล่อยปล่อยน้ำกันนั่นแหละกับข้าเจ้า
อื
พ่อจ่อยปล่อยศูนย์ศูนย์แล้วก็มาปล่อยศูนย์หนึ่งครับ
ม ครับ
นั่นแหละมันเลยมาสะดุดน้ำกัน
อืม
บาดนี้พ่อจ่อยกับเลข ปล่อยหลักหกเขาว่าลางมาล้านเปอร์เซ็นต์หลักหกเด้อว่าซั่นพ่อจ่อยก็เลยปล่อยนั่นแหละ เอฟซีพ่อจ่อยก็เลยเลี่ยมแน่ ก็พูดละเล็กละหน่อย ชื่อต้องเข้าใจครับต้องเข้าใจคือเลขหลักพ่อจ่อยนี่หกหกหกกับห้าครับ ก็ซื้อคันผู้ใดสิซื้อหลายก็ซื้อหลักห้ากับหลักหกเท่านั้นครับ เรียกพ่อจ่อยนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ กล้วยกล้วยครับเลขวิ่งนี่กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยเลยเลขวิ่งนะครับห้ากับหก
ครับ เลขวิ่งนี่กล้วยกล้วยเบิ้งเลยเลขพ่อจ่อยบ่เคยพลาดจักงวดใน ย้อนหลังก็ได้ครับย้อนหลังก็ได้
ไปดูย้อนหลังได้
ตั้งต้นปีมาเลยครับ
เลขเลขติดประจำปีใช่ไหมครับพ่อ
บัวครับเลขสองตัวเลขวิ่งเลขแล่นนี่ครับ
วิ่ง
เลขวิ่ง
อ๋อ
เออ
เลขวิ่งของพ่อจ่อยนี่ยังบ่ได้หลุดเนาะค่ะ
บ่ทันหลุดจักเทียครับในในในปีนี้ครับ
อืม
แต่ว่าเลข เลขประจำปีนั้นหลุดไปแล้วสองงวดครับ พ่อจ่อยบอกรถก็ได้ว่าหลุดไปแล้วสองงวด
ครับแต่เลขวิ่งยังไม่เคยหลุดเลยปีนี้
บ่เคยหลุดครับบ่เคยหลุดจักเทียงวดนี้เข้าอีกครับ
อืม
อันผู้ใดมีหัวผู้ใดหัวดีก็เอาไปจัดเอาครับไปจัดเอา
ครับ
คือ เอฟ ซี พ่อจ่อยนี่คือไปนี่เขาเขาจัดเขาเฮ็ดรถ เขาบ่ได้ให้พ่อจ่อยบอกยากหนึ่งเขาก็นอนท่าเอาเลขสองตัว สองคู่ที่พ่อจ่อยบอกไปเท่านั้น เอาไปจัดไปซื้อกัน
ไอไอเลขชุดนี้พ่อ งวดที่เท่าไหร่แล้วครับผม
งวดที่ร้อยกว่าแล้วครับไอ้เลขเลขที่ตัวนี้ครับ
โอ้
ครับ
นี่ว่างหันครับนี่นี่เลขลักที่ว่างหันครับที่พ่อจ่อยปล่อยออกไปนี่
อืม
ลักหกครับ
ครับ
สี่คู่ครับว่างหันงวดว่างหัน
อืม หกสามเต็มเต็มเลย
หกสี่หกศูนย์หกสามหกเจ็ดครับ งวดที่ผ่านไปว่างหนึ่งหัน
ครับ
เพราะว่าบนมันเบาลุ่มๆแรงๆครับบนเบาแบบ มาเล็กบ่นั่นก็บ่ต้องมานั่น ก็คือเบิ้งไปลูกครับเบิ้งพ่อจ่อยไปคันผู้ใดว่าอยากเบิ้งพ่อจ่อยก็บ่เป็นหยัง ก็คือกับพันๆไปครับ
อืม
เบิ้งไปแล้วกับพันๆไป คันว่าเลขพ่อจ่อยบ่เข้าจังซั่นจังซี่มันนั่นจังซี่นั่นก็บ่เป็นหยัง
มักก็ตามเนาะพ่อจ่อยเนาะ
อืมมาก็ตามพ่อจ่อย เอฟ ซี พ่อจ่อยทั่วโลกแล้วครับเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ทั่วโลกแล้ว
เออ จ้ะผู้ใดก็ถามหาเด้เลข
อ่า
มันมี
ตารางพ่อจ่อย
อ่าเพราะว่าพ่อจ่อยนี่ บ่ได้คิดว่าบ่แล้วแต่ผู้ใดสิสร้างบ่สร้างจังซี่นะ ก็คือคนนี่แต่สันเขาบ่ใส่ชื่อว่าคนหรอกครับ
อืมครับ
ฟังแต่ว่าคนโลดครับคน ถือก็ดีครับบ่ถือก็ ผู้เขาซื้อหลายเป็นเบิดสองสามหมื่นเขาบ่ได้ไหว้พ่อจ่อยครับ ผู้ไหว้พ่อจ่อยนี่ซื้อเบิดแค่สามร้อยถึงพันเท่านั้นครับ
ร้อยเดียวก็ว่าเด้เนาะผู้ผู้มักว่า
ครับ จักสิว่าหยังครับพ่อจ่อยบ่ได้จับมือซื้อครับ
อืม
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 มาจังตามเนาะ
คันมักยังค่อยซื้อครับเลขพ่อจ่อยนั่น
เออ
คันผู้ใดมักจัดไปครับหกเจ็ดกับห้ากับแปดห้าครับ
เออ
โอ้
อืม
หกเจ็ดกับ
จัดไป
นี่อย่างนะพ่อ
แปดห้า
ตัวตัวไหนนะพ่ออีกทีนึงนี่
หกเจ็ดกับแปดห้าครับ
หกเจ็ดแปดห้า
อืม ในนี่คือบ่มีพ่อ
อืม
นี่สิบ่มีอะไรจังใด
มีหกแปดดินี่
หกเจ็ดกับแปดห้า
ก็ซ้ำเก่านั่นล่ะ
อืม
โอ
เขียนไว้หัวมุมนั่นแน่หกเจ็ดกับแปดห้า
้ อืมแล้วความฝันเป็นยังไงครับพ่อ
เลขความฝันล่ะพ่อจ่อยนั่นดีเดี๋ยวนี้
ว่า
อ่า
เนี่ยหกเจ็ดกับแปดห้านี่ความฝันแหละครับ
ครับความฝัน
อืมฝันแบบไหนพ่อ
กับฝันเองไปกันเขาส่วนไปงุ่มปลานี่แหละครับเขาส่วนไปงุ่มปลาแต่ว่าเขาว่าเอาแหไปน้ำเด้อพ่อจ่อยบ่เอาแหไปครับ
อืม อืม
พ่อจ่อยก็เลยไปงุ่มมือน้ำเขาล่ะเอาถุงเขียวแล้วก็ไปงุ่มมือครับ ไปงุ่มมือพ่อจ่อยงุ่มไปงุ่มไปเขาก็ว่านแหมาปลาก็ลอยลายลายไปพอดี เขาว่านแหจวดปลาข้อตัวนั้นมันหมดลงขี้ตม
อืม
อ่า มันหมดลงขี้ตมพ่อจ่อยก็เลยว่าโอ้มันเข้าแหเขาเลยเฮ็ดจังไดพ่อจ่อยก็เลยงุ่มงุ่มงุ่มไปเห็นหางเกเดอยู่ พ่อจ่อยก็เลยยกลงขี้ตมแล้วกำข้องัดออกมาเลยงัดออกจากแหเขา
อืม
บ้านนี้เขาเลยว่าเอ้าบ่แม่นเอาปลาอยู่ในแหบ่เนาะบ่ไปสนุกปลามันหมดตมอยู่ใกล้ๆนี่แหละสนุก
ครับ
พ่อจ่อยก็ย่างขึ้นมาอีก ย่างขึ้นมาเห็นปลาอยู่ในบวกเต็มบวกหนึ่งบาทนี่
อืม
เอาปลาบนหัวซักลงปลา
อืม
ฟังเบิ้งครับครับ ปลาบนหัวซักลงครับ
ปลามันหัวสัก
อืมเลขตัวไหนครับเลขตัวไหนมันหัวซักลงครับ ตัวพ่อจ่อยปล่อยออกไปคันก้นมี นั่นครับ
หก หกเจ็ดกับแปดห้า
อ่า เอาหัว
อืม
เอาหัวปักลงขี้ดินพ่อจ่อยก็จับขึ้นมาเบิ้งโอ้มันพันเน่าตัวนี้พ่อจ่อยก็เลยจับเอาทีละตัวทีละตัวใส่ถุงเขียวจนเต็มถุงเขียว นี่แหละพ่อจ่อยถึงว่าเลข ที่เขา เลขหกเจ็ดกับแปดห้าครับ
หกเจ็ดกับแปดห้าเนาะค่ะ
อืมครับ
ที่พ่อจ่อยกันนั่นอยู่นี่ คือเลขสองตัวพ่อจ่อยให้ เอฟ ซี ของพ่อจ่อยซื้อที่ละ เมื่อวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกครับซื้อสองคู่เน้นๆครับ
ตัวไหนพ่อ
มันบ่หันมาครับเลขบ่หันมา
โอ้ยังไม่ทันมา
ครับผม
แต่หกเจ็ดกับแปดห้านี่คือความฝันของคุณพ่อ
เลข เลขความฝันครับ
อื
เลขความฝันครับ
ม
โอ้
อย่าสับสนผู้ใดผู้ใดอย่าสับสนครับ เลขสองตัวคือเลขสองคู่ครับเลขสองคู่นี่ก็คือที่เด็ดครับ
ครับ
ผู้ใดบ่เชื่อก็ช่าง
อืม
อืมบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง
ถูกแล้วเป็นพ่อ
อืม
ถูกแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
อ่าถูก ล้านเปอร์เซ็นต์พร้อม
โอ้
เลขสองคู่นี่ว่ามันน้อยๆเปอร์เซ็นต์
หกเจ็ดกับแปดห้านี่เหรอพ่อ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งพ่อจ่อยก็บ่ได้ ก็บ่ได้มาแบบ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะ เป็นเลขตารางเนาะค่ะ บ่แม่นให้ เอาเบิดซุโตเด้อค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเลขวิ่งเลขหลักมาก่อนเนาะค่ะ แต่ละหลักก็มีแค่สี่คู่เท่านั้นค่ะ ส่วนความฝันพ่อจ่อยสิมีหกเจ็ดกับห้าแปด ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ทางช่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ